สวัสดีครับผู้จัดการเล็กอีซูซุสยามซิตี้นะครับวันนี้ผู้จัดการเล็กอยู่ที่ปทุมธานีสปีดเวย์อยู่กับเจ้า The New MU-X ใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้คือสีใหม่เลยอ่าเป็นสีน้ำเงินนะครับที่ออกมาใหม่เลยทดแทนสีน้ำตาลเดิม ทีนี้ The New MU-X ใหม่นะครับตอนนี้จะมีในรุ่นของ Active แล้วก็ตัดในรุ่นของ Luxury ไปนะครับแล้วก็จะมีรุ่น Elegant แล้วก็ Elegant Smart นะครับก็ตัดไปนะครับก็จะมาเริ่มที่ตัวอ่า Ultimate ตัวท็อปเลยนะครับ ด้านซ้ายมือของผู้จัดการเล็กนะครับ ก็คือตัว The New MU-X โฟร์ บาย โฟร์ สามจุดศูนย์ Ultimate เป็นสีน้ำเงินใหม่ Glacier Blue Mica สิ่งที่เพิ่มเติมแตกต่างใหม่นั้น เดี๋ยวผู้จัดการเล็กจะพาไปชมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมใหม่สำหรับ The New MU-X นะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ Black Chrome ล้ออัลลอยลายใหม่นะครับ Magnetite Grey ภายในนะครับสี Macchiato Brown ก็คือเป็นเบาะ Coolmax สีใหม่ ฝาท้ายไฟฟ้าใหม่นะครับ Smart Tailgate with Step Sensor ตรวจจับ การเปิดประตูด้วยระบบเซ็นเซอร์ของฝาท้ายไฟฟ้าดีกว่าระบบการเปิดประตูแบบแกว่งเท้า ลดการสูญเสียการทรงตัวเวลาเราถือของที่มีน้ำหนักแล้วก็แกว่งเท้าเพื่อไม่การเสียการทรงตัว